บุกเบิกจักรวาลไขปริศนาโลกไฮเซียน K2-18b ที่อาจมีชีวิต K2-18b ไม่ใช่ดาวเคราะห์ธรรมดาครับ มันถูกค้นพบโดยกล้องโทรทรรศน์อวกาศเคปเลอร์ และอยู่ห่างจากโลกเราไปประมาณ 124 ปีแสง ในกลุ่มดาวสิงโต ซึ่งดาวเคราะห์ดวงนี้นะครับ โคจรรอบดาวเคราะห์แดง ซึ่งเล็กกว่าและเย็นกว่าดวงอาทิตย์ของเรามาก สิ่งที่ทำให้ K2-18b น่าสนใจสุดๆ ก็คือขนาดและตำแหน่งของมัน มันมีขนาดใหญ่กว่าโลกเราประมาณ 2.6 เท่า และมีมวลมากกว่าถึง 8.6 เท่า ทำให้ถูกจัดอยู่ในประเภทที่เรียกว่า Super Earth หรือบางครั้งเรียกว่ามินิเนปจูน ที่สำคัญคือมันโคจรรอบเขตที่อาศัยได้หรือ Goldilocks Zone ของดาวฤกษ์แม่ ซึ่งเป็นบริเวณที่อุณหภูมิอาจเหมาะสมต่อการมีอยู่ของน้ำ และในปี 2019 นักวิทยาศาสตร์ก็ได้ค้นพบสิ่งที่น่าทึ่ง นั่นก็คือไอน้ำในชั้นบรรยากาศของ K2-18b ซึ่งการมีอยู่ของน้ำก็เป็นหนึ่งในเงื่อนไขที่สำคัญที่เราเชื่อว่าจำเป็นต่อการกำเนิดและดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตอย่างที่เรารู้จักกัน แต่ความตื่นเต้นยังไม่จบแค่นั้นครับ เมื่อเร็วๆนี้ กล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บหรือ JWST ซึ่งเป็นกล้องโทรทรรศน์ที่ทรงพลังที่สุดที่เคยมีมา ซึ่งได้ทำการสังเกต K2-18b อย่างละเอียด และผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ก็ยิ่งทำให้เราต้องจับตามองดาวเคราะห์ดวงนี้อย่างใกล้ชิด ข้อมูลจาก JWST เผยให้เห็นว่าในชั้นบรรยากาศของ K2-18b เนี่ยไม่ได้มีแค่ไอน้ำเท่านั้น แต่ยังมีก๊าซมีเทนและคาร์บอนไดออกไซด์ในปริมาณที่น่าสนใจอีกด้วย และยังมีปริมาณแอมโมเนียที่ค่อนข้างต่ำ ทำให้เกิดแนวคิดใหม่ที่ว่า K2-18b อาจเป็นดาวเคราะห์ประเภทที่เรียกว่าไฮเซียน แล้วดาวเคราะห์ไฮเซียนคืออะไร มันคือดาวเคราะห์ที่มีชั้นบรรยากาศที่อุดมไปด้วยไฮโดรเจน และมีพื้นผิวส่วนใหญ่ปกคลุมด้วยมหาสมุทรน้ำลึก สภาพแวดล้อมนี้อาจจะต่างจากโลกเราอย่างสิ้นเชิง แต่ก็ยังมีความเป็นไปได้ที่มีสิ่งมีชีวิตบางรูปแบบ จะสามารถปรับตัวและดำรงชีวิตอยู่ได้ และไฮไลท์สำคัญของการค้นพบล่าสุดของ JWST ก็คือการตรวจพบไดเมทิลซัลไฟด์หรือ DMS และไดเมทิลไดซัลไฟด์หรือ DMDS ในชั้นบรรยากาศของ K2-18b ครับ ซึ่งบนโลกของเราเนี่ย สารประกอบเหล่านี้ส่วนใหญ่ถูกผลิตโดยสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก เช่น แพลงก์ตอนพืชในทะเล การค้นพบ DMS และ DMDS เพราะว่ามันอาจเป็นสัญญาณทางชีวภาพที่บ่งชี้การมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์ดวงนี้ ซึ่งอย่างไรก็ตามนักวิทยาศาสตร์ยังคงต้องทำการวิจัยเพิ่มเติม เพื่อยืนยันการค้นพบนี้ ซึ่งการตรวจพบ DMS และ DMDS ในปริมาณที่สูงกว่าบนโลกเรา ยังเป็นปริศนาที่น่าสนใจ มันบ่งชี้ว่าอาจมีกระบวนการบางอย่างที่กำลังเติมเต็มสารเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง แน่นอนว่า K2-18b ไม่ใช่โลกที่เหมือนกับโลกเราทุกประการ แต่แรงโน้มถ่วงที่สูงกว่าโลกบรรยากาศที่แตกต่างกัน และรังสีจากดาวแคระแดง อาจเป็นความท้าทายต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตอย่างที่เราคุ้นเคย การศึกษา K2-18b ยังเป็นเพียงก้าวแรกในการเดินทางอันน่าตื่นเต้น เพื่อค้นพบสิ่งมีชีวิตบนนอกโลก K2-18b เป็นโลกที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ มันแสดงให้เห็นว่าอาจมีโลกอีกมากมายที่มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีชีวิต และการค้นพบ DMS และ DMDS ก็เป็นสัญญาณที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าเราได้ค้นพบกับสิ่งมีชีวิตบน K2-18b หรือดาวเคราะห์ดวงอื่นๆในจักรวาลหรือไม่ หลังจบคลิปแล้วมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ในช่องคอมเมนต์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดความรู้ดีๆของช่องเรากันครับ